พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ไม่อาจปิดกั้นได้ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับเหมือนที่ผมได้เคยเกริ่นกับคุณผู้ฟังเอาไว้นะครับว่ารายการของเราได้ร่วมมือกับองค์กรคริสตธรรมสัมพันธ์คือ Scripture Union นะครับได้นำพระวจนะธรรมของพระเจ้ามาแบ่งปันกับคุณผู้ฟังโดยอาศัยการอ้างอิงเค้าโครงจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันที่ทางองค์กรคริสตธรรมสัมพันธ์ได้มีการแปลจากต้นฉบับภาษาอังกฤษนะครับและก็เราได้นำมาถอดความแล้วนำมาเปลี่ยนเป็นสคริปต์รายการที่ออกอากาศทางสถานีวิทยุชุมชนแล้วก็มาเผยแพร่ทางสื่อต่างๆให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับ ในเค้าโครงนั้นก็จะมีการเรียนพระคำของพระเจ้าสลับสับเปลี่ยนกันไป บางช่วงก็จะเรียนในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมในหมวดของประวัติศาสตร์ในหมวดของกวีนิพนธ์ในหมวดของผู้เผยพระวจนะคำพยากรณ์อะไรต่างๆและบางช่วงก็จะมีการสลับมาศึกษาในพระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ก็ทั้งในช่วงของพระกิตติคุณทั้งในช่วงของหนังสือจดหมายฝากอะไรแบบนี้นะครับซึ่งวันนี้ก็จะถึงคิวที่เราจะสลับมาศึกษาในพระคำของพระเจ้าในพระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ซึ่งวันนี้เราจะเริ่มต้นมาศึกษาเจาะลึกกันในพระธรรมกิจการนะครับซึ่งกรอบที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันในช่วงนี้ก็จะอยู่ในพระธรรมกิจการบทที่5จนถึงบทที่8นะครับซึ่งก็จะพูดถึงโดยรวมนั้นพูดถึงพันธกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่เกิดขึ้นหลังจากที่พระเยซูคริสต์ทรงถูกตรึงที่บนไม้กางเขนและในวันที่3พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นมาจากความตายและพระองค์ได้ดำเนินอยู่กับเหล่าสาวกเป็นเวลา40วันแล้วพระองค์ก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์นะครับและพระองค์ได้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ลงมาให้กับเหล่าอัครทูตอัครสาวกของพระองค์แล้วพวกเขาก็เริ่มตั้งต้นประกาศเผยแพร่พระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ได้พูดถึงการสิ้นพระชนม์การคืนพระชนม์และการทรงดำรงพระชนม์อยู่ของพระเยซูคริสต์และการที่พระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์และได้ประทานผู้ช่วยลงมาอยู่กับเราทั้งหลายนั่นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่กระทำกิจในชีวิตของเหล่าสาวกในคริสตจักรยุคแรกนั้นมาจนถึงพวกเราทั้งหลายในยุคปัจจุบันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ก็จะสำแดงให้เราเห็นว่าเป็นสิ่งที่น่าแปลกใจในสายตาของมนุษย์เราของมนุษย์ทั้งหลายนะครับว่าทั้งๆที่เรื่องราวของพระเยซูคริสต์ควรจะปิดฉากควรจะจบลงได้แล้วเพราะว่าผู้ที่เป็นต้นเรื่องถ้าจะว่ากันตามคำอธิบายทั่วไปนะครับคือพระเยซูคริสต์ก็ถูกจับถูกตรึงถูกประหารชีวิตแล้วก็ถูกฝังไว้ในอุโมงค์มีคนบอกว่าพระองค์ฟื้นคืนพระชนม์แล้วก็พระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์ก็จบไปก็หายไปจากภาพหรือหายไปจากเรื่องราวได้นะครับแต่ตรงกันข้ามเหล่าสานุศิษย์สาวกของพระองค์กลับได้มีการขับเคลื่อนในการประกาศและในการกล่าวถึงพระนามของพระเยซูคริสต์เป็นพยานเล่าเรื่องการคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์อย่างไม่หยุดหย่อนนะครับจนมีผู้คนจำนวนมากมายทั้งชาวยิวชาวต่างชาติทุกชาติทุกภาษาที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มตอนนั้นต่างก็สนใจในการที่จะติดตามรับรู้รับทราบเรื่องราวของพระเยซูองค์นี้มากยิ่งขึ้นและรวมทั้งผู้คนที่เคยเห็นกระบวนการเหตุการณ์ในตอนที่พระเยซูคริสต์ถูกจับถูกตรึงนั้นพวกเขาก็หันกลับมาศึกษาและก็ต้อนรับพระเยซูคริสต์และเข้ามาร่วมกับเหล่าสาวกของพระองค์เพิ่มมากขึ้นทุกวันและก็เป็นจุดเริ่มต้นของคริสตจักรยุคแรกในช่วงนั้นแม้ว่าขั้นตอนต่างๆจะไม่ง่ายจะไม่สะดวกจะไม่สบายเหมือนที่เราเข้าใจเพราะว่าเหล่าสาวกหลายคนหลายครั้งพวกเขาก็ถูกจับถูกกลั่นแกล้งและถูกขังคุกนะครับแต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็ได้ไปกระตุ้นได้ช่วยพวกเขาปล่อยพวกเขาให้ออกมาจากคุกจากตารางและสั่งพวกเขาให้ไปกระทำการประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ในชุมชนในพระวิหารกระทำการเหล่านั้นด้วยความกล้าหาญโดยไม่หวั่นเกรงต่อสิ่งใดเพราะพระวิญญาณของพระเจ้านำเขานั่นเองคุณผู้ฟังครับการเคลื่อนไหว ที่กระทำโดยเหล่าสาวกนั้นแม้ว่าจะเริ่มต้นจากสาวก12คนก็มีการเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีการขับเคลื่อนส่งต่อการกระทำกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าในสาวกรุ่นต่างๆภาษาต่างๆชนชาติต่างๆทั่วทั้งแผ่นดินโลกตามคำพยากรณ์ของพระเยซูคริสต์นะครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้นะครับเราจะนำมาศึกษาร่วมกันนั้นก็จะเริ่มต้นที่พระธรรมกิจการในบทที่5ตั้งแต่ข้อที่17จนถึงข้อ32นะครับ พระธรรมกิจการบทที่5ข้อ17ถึงข้อ32มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ฝ่ายมหาปุโรหิตและพรรคพวกของท่านคือพวกสดูสีมีความอิจฉาอย่างยิ่งจึงได้จับพวกอัครทูตจำไว้ในคุกหลวง แต่ในเวลากลางคืนทูตองค์หนึ่งของพระเจ้าได้มาเปิดประตูคุกพาพวกอัครทูตออกไปบอกว่า จงไปยืนในบริเวณพระวิหารประกาศบรรดาข้อความแห่งชีวิตใหม่นี้ให้ประชาชนฟัง เมื่ออัครทูตได้ยินอย่างนั้นพอรุ่งเช้าก็เข้าไปสั่งสอนในบริเวณพระวิหารต่อไป ฝ่ายมหาปุโรหิตประจำการกับพรรคพวกของท่าน ได้เรียกประชุมคือพฤทธสภาทั้งหมดของชนอิสราเอล แล้วใช้คนไปที่คุกให้พาอัครทูตออกมา เจ้าพนักงานก็ไปแต่ไม่พบพวกอัครทูตในคุกจึงกลับมารายงานว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายเห็นคุกปิดอยู่มั่นคงและคนเฝ้าก็ยืนอยู่ที่ประตู ครั้นเปิดประตูเข้าไปก็ไม่เห็นผู้ใดอยู่ข้างใน เมื่อนายทหารรักษาพระวิหารกับพวกมหาปุโรหิตได้ยินคำเหล่านี้ก็ฉงนสนเท่ในเรื่องของอัครทูตว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป มีคนหนึ่งมาบอกพวกเขาว่า นี่แน่ คนเหล่านั้นซึ่งท่านทั้งหลายได้จำไว้ในคุกกำลังยืนสั่งสอนคนทั้งปวงอยู่ในบริเวณพระวิหาร แล้วนายทหารรักษาพระวิหารกับพวกเจ้าพนักงานจึงได้ไปพาพวกอัครทูตมาโดยดีเพราะกลัวว่า คนทั้งปวงจะเอาหินขว้าง เมื่อเขาได้พาพวกอัครทูตมาแล้วก็ให้ยืนหน้าสภา มหาปุโรหิตประจำการจึงถามว่า เราได้กำชับพวกเจ้าอย่างแข็งแรงมิให้สอนออกชื่อนี้ ก็นี่แน่ เจ้าได้ให้คำสอนของเจ้าแพร่ไปทั่วกรุงเยรูซาเล็ม และปรารถนาให้ความผิดเนื่องด้วยความตายของผู้นั้นตกอยู่กับเรา ฝ่ายเปโตรกับอัครทูตอื่นๆตอบว่า ข้าพเจ้าจำต้องเชื่อฟังพระเจ้ายิ่งกว่าเชื่อฟังมนุษย์ พระเยซูซึ่งท่านทั้งหลายได้ฆ่าเสียโดยแขวนไว้ที่ต้นไม้นั้น พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเรา ได้ทรงบันดาลให้เป็นขึ้นมาใหม่ พระเจ้าได้ทรงตั้งพระองค์ไว้ที่พระหัตถ์เบื้องขวาของพระองค์ ให้เป็นองค์พระผู้นำและองค์พระผู้ช่วยให้รอด เพื่อจะให้ชนอิสราเอลกลับใจใหม่ แล้วจะทรงโปรดยกความบาปผิดของเขา เราทั้งหลายจึงเป็นพยานถึงเรื่องเหล่านี้และพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระเจ้าได้ทรงประทานให้ทุกคนที่เชื่อฟังพระองค์นั้นก็เป็นพยานด้วย คุณผู้ฟังครับสิ่งที่น่าสนใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเหล่าอัครทูตในตอนนี้ที่พระธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมกิจการบทที่5ข้อ17จนถึงข้อ32ที่เราได้อ่านผ่านไปเป็นภาพเหมือนกับการที่พวกผู้นำศาสนาพวกทหารเหล่านั้นได้จับพวกอัครทูตไว้เหมือนกับจับปูใส่กระด้งนะครับคือจับขังไว้ปิดประตูลงกลอนล็อกใส่โซ่ล่ามโซ่มียามเฝ้าเป็นอย่างดีแต่ปรากฏว่ารุ่งเช้าก็มีคนมาบอกว่าพบคนเหล่านี้หมายถึงอัครทูตที่ถูกขังคุกไว้นั้นไปยืนประกาศอยู่ในที่ชุมนุมชนไปยืนเล่าเรื่องของพระเยซูคริสต์อีกครั้งหนึ่งที่บริเวณพระวิหารซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากว่าพวกเขาถูกจับและก็ถูกขังคุกไว้แต่ในพระคำของพระเจ้าบอกว่าทูตสวรรค์ของพระเจ้านั้นได้มาปล่อยเขาไว้และนำเขาออกไปจากคุกและสั่งกำชับเขาให้ไปในพระวิหารแล้วก็ไปกล่าวเรื่องราวไปประกาศเรื่องความจริงของพระเยซูคริสต์ในการสิ้นพระชนในการที่พระองค์ทรงคืนพระชนและกล่าวถึงในฤทธิอำนาจแห่งการสิ้นพระชนแห่งการคืนพระชนของพระองค์ที่สามารถชำระล้างมลทินบาปให้กับมนุษย์ให้กับประชาชาติทั้งหลายที่อยู่ในความมืดให้กลับใจเสียใหม่ที่ตั้งต้นเปลี่ยนแปลงชีวิตหันกลับจากชีวิตเดิมที่อยู่ในความผิดความบาปที่ปฏิเสธพระเจ้าให้กลับมาสารภาพความผิดบาปนั้นเริ่มต้นดำเนินชีวิตใหม่ ตามคำสั่งสอนที่เหล่าอัครทูตได้สอนเขาได้นำเขาในการดำเนินชีวิตตามพระคุณของพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ดำเนินชีวิตตามพระบัญญัติที่ไม่สามารถจะช่วยให้เขาพ้นจากความผิดบาปพ้นจากการพิพากษาได้นะครับซึ่งเหตุการณ์ต่างๆกิจกรรมต่างๆที่เหล่าอัครสาวกได้กระทำในสมัยนั้นแม้ว่าเขาจะถูกปล่อยออกมาจากคุกแล้วแทนที่เขาจะรีบหนีเอาตัวรอดให้พ้นจากเงื้อมือของการที่จะต้องถูกจับมาขังคุกอีกนะครับเขาไม่ได้ไปไกลเขาก็อยู่ในพระวิหารของพระเจ้าเทศนาสั่งสอนถึงเรื่องพระกิตติคุณข่าวของพระเยซูคริสต์ที่นั่นเหมือนเดิม แต่ขอบคุณพระเจ้าเขาดำเนินชีวิตโดยการเชื่อฟังคำสั่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามากกว่าที่จะฟังคำสั่งคำห้ามของมนุษย์ เขายำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้ามากกว่าที่จะยำเกรงมนุษย์ทุกคนนะครับคุณผู้ฟังครับท่าทีของการดำเนินชีวิตที่ติดสนิทสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าแบบนั้นทำให้พวกเขามีความกล้าหาญในการที่จะกระทำกิจการขององค์พระผู้เป็นเจ้าสุดกำลังสุดชีวิตของพวกเขาซึ่งเราทั้งหลายในยุคนี้สมัยนี้บางครั้งเราต้องถามตัวเราเองว่าเรามีสัมพันธภาพที่แนบแน่นที่สนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้ามากพอหรือยังที่เราจะออกไปรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าเรายังขาดกำลังถ้าเรายังไม่มีกำลังเพียงพอให้เราติดสนิทกับพระเจ้าแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าแสวงหาหัวใจของพระเยซูคริสต์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่เจิมเราทั้งหลายนั้นจะเคลื่อนไหวกระตุ้นเราที่ผูกพันด้วยความรักของพระเจ้ามีความกล้าหาญประกอบด้วยฤทธิเดชที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อที่จะกระทำการในการประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ต่อไปได้ด้วยใจเข้มแข็งจนไม่กลัวกำแพงคุกไม่กลัวอำนาจใดๆที่จะมาผูกมัดมาขัดขวางเราได้นะครับขอเพียงแต่เราได้กระทำในส่วนของเราอย่างสุดกำลังทูตสวรรค์ทั้งหมดของพระเจ้าพระวิญญาณของพระเจ้านั้นจะสนับสนุนเราที่จะกระทำกิจและจะกระทำการของพระองค์ให้สำเร็จได้ตามพระประสงค์ของพระองค์คุณผู้ฟังครับถ้าเราติดสนิทกับพระเจ้าแล้วกิจการต่างๆที่เราทำนั้นจะเป็นผลที่เกิดขึ้นด้วยความชื่นชมยินดีที่จะนำความตื่นเต้นมาสู่ทุกย่างก้าวในการดำเนินชีวิตในการปรนนิบัติรับใช้พระองค์นะครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่าน สวัสดีครับ
ใต้ร่มพระคุณแห่งนี้ มีความรักมากมาย สุขใจเมื่อได้เข้ามา สัมผัสความรักจากพระองค์ อยากขอบพระคุณพระเจ้า ที่ทรงประทานเพื่อเรา ให้เป็นเสมือนร่มเงา ที่เราได้พักพิง อบอุ่นทุกครั้งเมื่อเราได้เข้ามา สุขใจทุกคราที่ได้ใกล้ชิดสนิทพระองค์จะสรรเสริญนมัสการออกพระนามพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นความรักร่วมกายร่วมใจ มอบถวายแด่พระองค์ผู้เดียว ใต้ร่มพระคุณแห่งนี้ มีพี่น้องมากมาย ที่เข้ามาร่วมพระกาย เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ อยากขอบพระคุณพระเจ้า ที่ทรงจัดเตรียมเพื่อเรา ใต้ร่มพระคุณของเรา มีความรักให้แก่ทุกทุกคน อบอุ่นทุกครั้ง เมื่อเราได้เข้ามา สุขใจทุกคราที่ได้ใกล้ชิดสนิทพระองค์ จะสรรเสริญนมัสการออกพระนามพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นความรักร่วมกายร่วมใจ มอบถวายแด่พระองค์ผู้เดียว จะสรรเสริญนมัสการออกพระนามพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นความรักร่วมกายร่วมใจ มอบถวาย แด่พระองค์ผู้เดียว